จังหวัดนครศรีธรรมราชเตรียมจัดงานโครงการ Sport Festival กีฬาดนตรีนครศรีธรรมชาตินะ ไม่ได้อ่านผิดนะนครศรีธรรมชาติเกี่ยวเนื่องกันผันปรือก็บอกว่างานนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะรวมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬาแล้วก็การท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะอ่ะมาเตรียมความพร้อมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนางวจิราพรอมตยกุลค่ะท่านรองผู้ว่าท่านก็เป็นประธานแถลงข่าวจัดโครงการ
อืมอ่า
Sport Festival กีฬาและดนตรีนครศรีธรรมชาติเพื่อการท่องเที่ยวโดยหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนภาคราชการเอกชนแล้วก็บรรดาพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงรวมในบรรยากาศแถลงข่าวเตรียมความพร้อมครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากเลย
ใช่ค่ะโอกาสนี้นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็กล่าวว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะได้จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวตามแนวนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมาก็ได้กำหนดจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะคะ Sport Festival กีฬาและดนตรีนครศรีธรรมชาติเพื่อการท่องเที่ยวจะได้อีกโอกาสสำหรับนักกีฬาด้วยนะคะนักท่องเที่ยวผู้ที่ลงได้ในธรรมชาติที่สมบูรณ์จะได้มารวมกันสัมผัสประสบการณ์การเล่นกีฬาพร้อมกับชมธรรมชาติของเมืองนครศรีธรรมราชืบ้านเราด้วยนะคะโดยภายในงานนี้นะคะก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะก็จะประกอบไปด้วยสามกิจกรรมหลักนะคะก็จะได้แก่
ค่ะ อ ม ค่ะ
Triathlon Festival ก็ก็จะจัดกันที่อำเภอสิชล
ค่ะ
และอำเภอขนอมค่ะงานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปที่อำเภอปากพนังนะคะ SUP Fun Fest นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมอันนี้ สองพันห้าร้อยสิบแปด
ค่ะ
แล้วก็อีกอีกงานหนึ่งจัดกันที่อำเภอชะอวดนะคะ Trail Running Festival ก็อาจจะเริ่มวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็จะได้พบกับกิจกรรมหลากหลายภายในงานตลอดทั้งโครงการไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาการแสดงดนตรีการจัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อที่จะดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวและก็สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวให้มีชีวิตชีวานอกจากจะเป็นเวทีสำหรับการแข่งขันกีฬาแล้วมีความบันเทิงแล้วนะยังเป็นกิจกรรมสำคัญที่ร่วมกันส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเราให้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศแล้วก็นานาชาติมากขึ้นด้วยแล้วก็ยังช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ